อ่าผลไม้ป่าครับ หมากเมาครับหมากเมา เดี๋ยวลองชิมเบิ่ง บ่ทันสุกครับตอนนี้ยังเป็นไม้ดิบอยู่ โอ้ส้มครับ ส้มส้มส้มอ่าบริเวณนี้เจอผลไม้ป่าอีกแล้วครับ เมื่อกี้เห็นหน่วยมันอยู่ได้หอยตกตอนอยู่ อ่า เจอแล้วอยู่นี่ เป็นหมากลังคกครับ อันนี้ ยังยังบ่สุกครับเอาเก็บไปก่อน ยังไม่สุก อ่ามันตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังบ่สุกครับ หลายหน่วยอยู่ครับ นี่ก็แม่นนี่ก็แม่น โอ้ แต่ว่าบ่ทันสุกครับยัง ยังแข็งอยู่ยังกินบ่ได้ครับมันฝาดครับ โอ้ เป็นปลาเลยครับบักลังโคกครับผลไม้ปลา ปลาเลย นี่ก็หน่วยดิบครับบ่ทันสุกครับ นี่ก็ดิบคือกัน มีแต่หน่วยดิบๆครับ เดี๋ยวผมจะลอง มองหาหน่วยหน่วยที่มันสุกครับ เดี๋ยวเอามาลองมาชิมเบิ่ง โอ้มีเยอะนะครับมีเยอะ เป็นผลไม้ครับผมเชื่อว่า อาจจะคนอีสานขนาดแท้คือผมครับต้องเคยกินครับ โอ้หลายเลย เดี๋ยวผมจะจำไว้ครับ วันนี้มันสุกผมจะ มาเก็บครับโอ้เป็นป่าใหญ่เลยครับไอ้ตรงนี้ครับหมากหมากลังคกครับ เดี๋ยวผมจะลองเก็บมากัดกินมันจักหน่อย ว่าจะเป็นรสชาติอะไร ไหนมาแล้วครับหมากลังคกครับ เดี๋ยวลองกัดเบิ่ง อืม อ่ะออกรสหวานครับออกรสหวานอ่ะเริ่มเริ่มจะสุกแล้วครับ ตรงนี้ครับผลผลไม้ป่าครับหมากลังคกครับกินได้เลยครับ อืม <laughs> ออกของกินอีกแล้วครับ <laughs> หมักต้องแรงครับหรือว่าหมักน้ำเต้าครับ สุกแล้วครับ กินได้คือกันครับเดี๋ยวผมจะลองชิมเบิ่งอีก อืม หวานครับ <laughs> วู้